อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่สวนสวย ปีหน้าก็มาอีกนะคะเคยมาหรือยังคะปีที่แล้วได้มาไหม ปีที่แล้วได้มาไหมอ๋อปีหน้ามาอีกนะคะ
เดี๋ยวจะชวน
เออมากันอีกเลย
แก้วอะไรก็ได้
เขาบริการดีนะ
เดี๋ยวมาทำอเมริกาโน่ร้อนให้แม่
เขาดูแลลูกค้าดี
กาแฟเสร็จแล้ว
เจ็บแม่ไม่ใช่กาแฟอเมริกาโน่ของพี่ใหม่
อ๋อโอเค
พี่บิ้วอเมริกาโน่เย็นใช่ไหมพี่ใหม่อ่ะ
ใช่ ของพี่ลาเต้
จัดไป
แต่ให้พี่วัดก็กินข้าวก่อนนะ
ลาเต้เย็น
ครับ
เขามาเปิดร้านที่สวนสวย
ลูกค้ามาก่อนใช่ไหม
ร้านชื่อหวัดดีครับ อยู่ที่ลาดพร้าว นี่ไงเห็นไหมอาจารย์บิว เห็นไหมกี่คนแล้วดู เขาต้องเรียกแขกอย่างนี้ไง ไม่ใช้เวลา
อันนี้นะ
ทำไม่เป็นอ่ะ ไม่แต่ว่ากลัวพังไม่เอาเบิร์ดไม่เอาไม่เอากลัวพัง
ทางไปรษณีย์ ทางไปรษณีย์อ่ะ
เอาเขาแบบว่านี่ไงเขา
หน้านี้ไม่ค่อยมีทุ่งดอกไม้นะ
ไอ้ทางไปรษณีย์อ่ะพี่
เขานี่เขาเพิ่งเตรียมพี่
เปิดร้านกาแฟ อยู่ที่สวนสวย
สกายวอล์กอยู่ฝั่งนู้นครับสกายวอล์กคูลเลอร์อยู่ฝั่งนู้น
อยู่ตรงแคมป์สนหรือเปล่า
เหรอ
คืออยู่หน้า อำเภอ แถวๆนั้น
อ๋อแปลว่าเขาทำใหม่ครับ ผมยังไม่ได้ไปนะ
ไม่เคยไปทางนู้นเลย
ครับแปลว่าเขาทำใหม่ครับแล้วนะ ครับ
ละลายแล้ว
ตอนไหนครับ ตอนนี้เหรอครับอ๋อเพราะส่วนมากมันจะมีตอนหน้าหนาวมันจะเป็นไฮเดรนเยีย
กาแฟยามเช้าที่
ครับใช่ครับ
สวนสวย
แล้วก็ทำใหม่
ปิ้ง บาเลต้ามาจากกรุงเทพนะคะ ร้านหวัดดีครับลาดพร้าว
ขอนี่
ลูกค้ามาแล้ว
ขอถุงขยะ ถุงขยะ
น้องให้เจ๊หมวยทำให้นะ
ดูข้าวต้ม ที่รีสอร์ทเขานะจุกๆเลย ดูข้าวต้มเขานะคะ จุกๆเลยค่ะ เก้าอี้นั่งเลยค่ะน้อง
แม่หน้าเขาขาวแล้วเนี่ย
ใช่เขาสวยกว่าครั้งแรกที่เจอ สวยกว่าเยอะพี่โคนละคนเลย
สวยไหนมี
จริงจริง
น้องฟางมีอะไรแบบ
เขามีเคล็ดลับอ่ะเคล็ดลับดูเราดิ
ครั้งแรกเจอเขา
ไม่ใช่แบบนี้นะ
อย่างนี้ต้อง
บอกว่าให้ใช้ครีมกันแดดโอ้ใช้ครีมกันแดดอย่างเดียว
กันแดดอย่างเดียวเหรอ ของอะไรจ๊ะ
อ๋อทุกยี่ห้อเลยค่ะที่
อ๋อ
ยากแล้วแม่ มาทาเยอะ
ดีมากดูดีมากผิดก่อน
อันนี้ทาใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
จำไม่ได้
แล้วก็ใส่น้ำ
น้องเกด เขาดูดีมากผสมกันเหรอ
ทางมาเริ่มเนี่ย
เยอะขนาดนี้เยอะกว่า EVEANDBOY อีกเหรอ เยอะกว่าใน EVEANDBOY
เจ๊หมวยน่าจะเอาขึ้นมาจากข้างล่าง
แต่ว่าต้องใช้ตั้งแต่แรกๆเมื่อก่อนไม่ใช้
เขาทำงานกลางคืนด้วยแหละ
ใช้อยู่แต่ตอน
เขาทำอะไรอ่ะ
หน้าสด
เขาส่งของตอนกลางคืนครับ
อ๋อพี่ก็คิดว่าเขาเป็นนัก
ชีวิตเขา
นึกว่าเป็นนักร้อง ไม่ใช่นักร้องใช่ไหมจะได้ขอสักเพลงถ้าเป็นนักร้องจะได้ขอหนึ่งเพลง
แล้วแฟนก็เริ่มบ่นแล้วว่าเขา
อ้าว
ไม่ค่อยช่วยส่ง
ส่ง
ส่วนมากมดเอ็กซ์เป็นคนส่ง
ส่งน้ำแบบ น้ำแพ็คกับพี่
เริ่มแววเป็นเจ๊มาแล้ว
โอ้โห
รับงานอ่ะ โคตรเก่ง
เก่งครับคนนี้สองคนนี้ถึกทน
ถ้าทำเยอะก็ได้เงินเยอะอ่ะพี่
ส่งน้ำเนี่ยอ้าว
ออเดอร์
เดี๋ยว
โคตรโหดอ่ะพี่ เหมือนรถรับจ้างส่งของอ่ะ
แล้ว
แต่รถเป็นของเราเอง
โอ้โห
บริษัทส่งน้ำที่เขาจ้าง
เหมือนส่งของแบบว่าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่พี่แต่ว่าเขาส่งน้ำแพ็ค
ปัจจุบันนี้4ปลาย4กลางๆครับ
เขาส่งน้ำแพ็คแต่ว่ามีอย่างอื่นมาด้วยเดี๋ยวนี้ ก็คือหาเพิ่มแล้วอ่ะ
เขาเก่งเนาะ เนาะ โอ้โหเขาเก่งมากเลย
เขายังแบบ
2 3ก็เดินไม่6 7 1
มาเอารถยนต์มาใช่ไหมมาใส่ตู้ทึบเขาได้ตู้ทึบที่นี่
เอาตู้ทึบอะไรอะมาทำที่นี่เหรอได้รถมือสองอะเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ตู้ทึบตอนนี้มันเป็นรถมันเป็น
ใช่ไม่น้องหญิงไม่เป็นลูกน้องใคร
แหละ รถกระบะแต่ว่าเขาอยากได้ตู้ทึบอะมันจะรับงานได้เยอะกว่า เห็นเพื่อนบอก ก็เลยมาเอาที่เพชรบูรณ์ก็เลยขับรถกระบะขึ้นมา
เก่งเนาะแล้วเวลาใครติดตั้งให้นะน้องเกด
อเมริกาโน่หวานน้อยอะค่ะ
บิว
ใช่ครับ
หวานปกติไม่ใช่เหรอ
หวานปกติ
ได้ครับหวานไหนก็ได้กินได้หมดครับ
ของใครอ่ะ
ของ เฮียดูครับ
เกต นม 120 ml
น้องกินข้าวต้มก่อนไหมบาเลต้า
ผมกินนี่ในห้องมาแล้วผมกิน กาแฟผสมโอวัลตินในห้องมา
ไม่ข้าวต้มไงกินข้าวไงกินข้าวสักหน่อยไหม
เนี่ยต่อไปนี่แหละเดี๋ยวผมจะ
เพราะว่ามันจะได้มีแรง ต้องกลับกรุงเทพ
ไม่อาบ
ยังไม่อาบค่ะเตรียมตัวกลับแล้วเหรอ หนาวอ่ะไม่อาบแล้ว
อุ้ย
อ้าวเกดไม่อาบน้ำเหรอ
ไม่อาบน้ำ
มาริต้าไม่ได้อาบแล้ว
มันก็ไม่หนาวมากนะคุณบาเลต้าทั้งสอง
หนูจะได้เตรียม
ตั้งแต่กาแฟแล้วดีกว่า
ยังไม่อาบเลย
เฮ้ย
ไม่เขาจะออกกันกี่โมงอะ เที่ยงใช่ไหมโอ้โหกลับไปนอนต่อได้
ชิลกันตอนเช้า เป็นกาแฟยามเช้า
ไม่ฉันไม่ซีเรียสเลยยังไงฉันต้องไปนอน
วิวก็ดี
อ๋อโอเคสบาย
โอเคจัดไป ก็บอกแล้วว่ามามันต้องประมาณ5 วันอ่ะ น้อยกว่านี้มันไม่คุ้ม
โอเคจานบิว จานบิว
ครับ น่ากินจังเลยครับ ขอบคุณครับ
ผมแก้วเปล่าให้แม่อีกอันนึง เพิ่มเติมบอกได้นะครับ
ไม่เอา
ได้ครบหมดแล้ว เดี๋ยวอเมริกาโน่ให้ อเมริกาโน่ร้อนให้แม่นกอีกอันนึงแม่นกต้องกินร้อน เพราะว่า เกจ๋า มัทฉะเจ๊หมวยครับเจ๊หมวยทำมัทฉะให้ลูกค้าด้วย
ทำงานเป็นทีม
แรกแรกแรกๆลูกค้าเยอะจัดการไม่เป็น
แล้วดูบาเลต้าข้าวยังไม่กินเลย อิ่มไหมคะคุณแม่อิ่มไหมคะอร่อยไหมคะ
ถุงขยะพี่อยู่ไหน ถุงขยะเหลืองๆอ่ะ ไม่มีล็อก หวานไม่มีอะไร
เขาแต่ว่าเขาสั่งมัทฉะ
เอาเจ๊หมวยไม่ใส่หมวกวะ
ฝนมาแล้วฝนมา
เพราะว่าอย่างชีวิตเนี่ยชีวิตเทียบเคียงกับฮอนด้าได้นะ กับเทียบเคียงกับรถอื่นได้มันก็เลยง่าย
นี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ได้ครับ
นี่บรรยากาศเขาค้อยามเช้า
ที่ทำแต่ว่าเหมือนอะไรบางอย่างไม่มีมันก็เทียบเคียงได้หมด
GPX นี่มันอะไร มันเอาของอะไรใส่ได้บ้าง
ก็เป็นบรรยากาศ
พวกชาม
กาแฟ
ของอะไรใส่
ของมันแต่สายพานใส่รุ่นฮอนด้าได้
อ๋อสายพานใส่
เป็นรถไทยนี่เหรอมัน GPX นี่เป็นรถ มัน
รถไทยนี่
แต่ศูนย์มันอยู่ที่
นี่เป็นรถนอนรถตู้นอน
ชาวทิศเอ๊ะใช่ไหม
เมื่อคืนมานอนอยู่
ทีเนี้ย เวลาสั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ส่ง ประเด็นคือถ้า
กินข้าวต้มยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ รอกาแฟแล้วอันนี้
เดี๋ยวเราไปดูในรถตู้นอน
ประเด็นมันไม่คุ้มไงถ้าท่าน
ว่า ข้างในเป็นไง รถตู้นอนของเราเอง ก็คือนอนที่นี่ เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูใจเย็น